บทที่ สามร้อยสี่ ปะทะขุมพลังครึ่งก้าวเข้าสู่ขั้นฮวา ฝ่ามือสังหารเฉาเจิ้นงั้นเหรอ เฉาเจิ้นที่สังหารหมู่คนในสำนักเครือจักรวาลทั้งสำนักด้วยตัวคนเดียวนั่นน่ะเหรอ เขาอยู่ที่พรรคหุ่นเงานี่เหรอ ทำไมเขาไม่เคยปรากฏตัวตลอดหลายปีที่ผ่านมาเลย ข้าได้ยินมาว่าเฉาเจิ้นก้าวไปถึงระยะปลายสุดของระดับเจ้าขั้นชี่ จากนั้นก็ปลีกตัววิเวกไปหลายปีเพื่อฝึกฝนให้บรรลุขั้นฮวา ทว่าจากรัศมีพลังที่เขาปล่อยออกมา ข้าคิดว่าเขาน่าจะสำเร็จไปถึงระยะปลายสุดช่วงกลางเป็นอย่างน้อยแล้ว อีกครึ่งก้าวจะถึงขั้นฮวาหรือ ข้าไม่คิดว่าพรรคขุนเงาจะมีสาขาเมืองต้าขุยที่มีจอมยุทธที่เก่งกาจถึงเพียงนี้อยู่ด้วย ครั้งนี้หลินต้งคงตัดสินใจผิดพลาดเป็นแน่ น่าสนใจ อีกครึ่งก้าวเข้าสู่ขั้นฮวา เขาน่าจะเป็นจอมยุทธที่มีขุมพลังสูงสุดในเมืองต้าขุยแห่งนี้แน่ ใครจะรู้ว่าหลินต้งจะสู้ได้ถึงขั้นไหน ข้าว่าหลินต้งมีโอกาสชนะแค่สามส่วน ส่วนเฉาเจิ้นนั้นที่อีกครึ่งก้าวเข้าสู่ขั้นฮวา ยังไงก็ไปได้ถึงครึ่งทางแล้ว อีกนิดเดียวก็จะบรรลุ ช่องว่างระหว่างขุมพลังของพวกเขาห่างชั้นกันหลายขุมนัก ตอนนี้สายตาทุกคู่จับจ้องมองไปที่ร่างแสงสีโลหิตที่พุ่งออกมาจากพรรคขุนเงาสาขาเมืองต้าขุย คนของพรรคขุนเงาก็โห่ร้องอย่างบ้าคลั่ง ดวงตาหลายคู่ไล่ตามร่างนั้นไป เสียงกระซิบกระซาบดังไปทั่วเมืองร้างราวกับน้ำหลาก นั่นฝ่ามือสังหารเฉาเจิ้นแน่นอน ทางฝั่งเจ้าสำนักปีศาจและสมาพันธ์จอมยุทธมู่เฉียนเฉียน หวูฉือรวมถึงจอมยุทธที่ยืนอยู่ มีสีหน้าเปลี่ยนไป เมื่อเห็นร่างสีโลหิตทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้า ในฐานะคนที่อาศัยอยู่ในภูมิภาคต้าหวาง พวกเขาคุ้นเคยกับชื่อนี้ดี ทว่าไม่เคยจินตนาการเลยว่าจอมยุทธที่มีฝีมือร้ายกาจจะปรากฏตัวขึ้นที่นี่ เวลานี้หลินต้งอยู่ในภาวะคับขันจริงๆ ฝ่ามือสังหารเฉาเจิ้นงั้นเหรอ หลินต้งหลีตามองไปยังร่างที่กำลังพุ่งเข้ามาหา ลำแสงที่ห่อหุ้มร่างนั้นค่อยๆจางลง เผยให้เห็นร่างชายคนหนึ่งชัดเจน เขาอยู่ในวัยกลางคนรัศมีสีโลหิตปกคลุมรอบร่าง ผมสีแดงยาวปลิวไสวซึ่งเป็นลักษณะเด่น กลิ่นอายเย็นเยือกไหลเอื่อยออกมา ที่สำคัญทำให้หลินต้งตกใจที่สุดคือ แสงสีแดงวาวราวกับกำมะหยี่กลมคลุมไปทั่วแขน ดูเหมือนกับอาบด้วยเลือดสดๆ ทำให้รู้สึกถึงกลิ่นอายชั่วร้ายป่าเถื่อน ข้าไม่คิดว่ารัศมีที่ซ่อนอยู่ในพรรคขุนเงาจะเป็นของชายคนนี้ หลินต้งกระพริบตาเนื่องจากเคยได้ยินชื่อเสียงของฝ่ามือสังหารเฉาเจิ้นมา ว่าเขาบุกเดี่ยวเข้าไปสังหารหมู่คนของสำนักหนึ่ง ตอนนั้นทั่วทั้งสำนักราวกับแม่น้ำเลือด ชื่อเสียงฉาวโฉ่ของเขากระจายไปทั่วภูมิภาคต้าหวาง แต่อยู่ๆไม่กี่ปีที่ผ่านมาชื่อเสียงของเขาก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย กลายเป็นว่าเขาปลีกตัวเพื่อฝึกกำลังภายในอยู่ในขั้นฮวาอยู่ที่นี่นี่เอง ฮึม ดูจากรัศมีพลังก็รู้ว่ายังไม่ถึงขั้นฮวา อย่างมากก็แค่ครึ่งทางเท่านั้น ไอ้หนู เจ้าจะให้ข้าช่วยไหม เสียงของเสี่ยวเตียวดังขึ้นในหัวของหลินต้ง อีกก้าวเดียวบรรลุขั้นฮวางั้นเหรอ นั่นขั้นเดียวกับหลินหลังเทียนเลยนี่ ได้ยินเช่นนั้นหลินต้งก็กำหมัดเบาๆ จากนั้นเขาก็ส่ายหัวยิ้มบางๆในใจ ไม่จำเป็นต้องสนใจ ข้าแค่อยากทดสอบฝีมือกับจอมยุทธ์ระดับเจ้าขั้นชี่ระยะปลายสุดเท่านั้น ในมิติแห่งศิลาพันปี หลินลังเทียนแสดงท่าทางดูถูกหลินต้งต่างๆนานา เพียงเพราะขุมพลังอีกครึ่งก้าวจะเข้าสู่ขั้นฮวานี่แหละ ในเมื่อเขาพัฒนาฝีมือมาถึงขั้นชี่ได้ เขาก็อยากพิสูจน์ว่าจะสู้พอฟัดพอเหวี่ยงกับจอมยุทธ์ขุมพลังอีกครึ่งก้าวเข้าสู่ขั้นฮวาได้หรือไม่ จะว่าไปแล้วที่หลินหลินต้งยืนกรานประมือกับเฉาจิ้น ประการหนึ่งเพราะเขาอยากใช้โอกาสนี้พิสูจน์ว่าระหว่างเขากับหลินลังเทียนใครมีฝีมือมากกว่ากัน ผู้อาวุโสเฉาเจิ้นเมื่อจอมยุทธ์ของพรรคของเงาเฉาเห็นเฉาเจิ้นปรากฏตัว พวกเขาก็ดีใจอย่างมาก ใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความเคารพ แม้เถิงเหลยยังแสดงออกถึงความนอบน้อม พวกเขาพวกเจ้านี่น่าผิดหวังซะเหลือเกิน มีคนมากมายแต่กลับไม่อาจกำราบเด็กรุ่นหลังที่มายืนท้าทายได้ ทำให้ชื่อเสียงพรรคขุนเงาต้องเสื่อมเสีย เฉาเจิ้นจ้องไปที่เถิงเหลย จากนั้นก็กวาดตามองคนอื่นอย่างน่าผิดหวัง น้ำเสียงที่เปล่งออกมาช่างเย็นชาจนน่าขนลุก หัวหน้าเฉา ไม่ใช่ว่าพวกเราไร้ความสามารถ แต่หลินต้งฝีมือไร้เทียมทานต่างหากขอรับ จอมยุทธคนหนึ่งของพรรคขุนเงาหัวเราะแห้งๆอย่างเจ็บปวด ท่านลุงเจิ้น หลินต้งก่อกวนพรรคขุนเงาหลายครั้งแล้ว ที่สำคัญมันยังขโมยหุ่นเงาระดับสูงในมิติศิลาพันปีไปจากเรา ฉะนั้นพวกเราต้องจัดการมันให้สิ้นซากซะ เถิงเหลยกัดฟันพูดขึ้นมา หืม เมื่อได้ยินที่เถิงเหลยพูด แววตาเย็นชาก็เคลือบไปทั่วในตาของเฉาเจิ้น เขาค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองหลินต้งที่ยืนอยู่ห่างออกไปนัก เขาค่อยๆก้าวเท้าออกไปข้างหน้า คลื่นหยวนสีโลหิตก็กระเพื่อมไหวไปรอบกาย หมุนความพื้นเหมือนพายุเฮอริเคนอย่างไรอย่างนั้น พรรคหุ่นเงาของข้าก่อตั้งที่ภูมิภาคต้าหวางมายาวนาน หลายปีมานี้ไม่เคยมีใครกล้าท้าทายเราเลยไอ้หนู ข้าไม่สนใจว่าแกจะมาจากไหน แต่วันนี้เป็นวันตายของแก เฉาเจิ้นยืนอยู่กลางอากาศสาดสีหน้าเย็นชา น้ำเสียงเย็นเยียบเต็มไปด้วยความดุดันที่ไม่อาจปกปิดได้ คลื่นหยวนสีโลหิตร้องครางอยู่รอบๆร่าง จากนั้นก็รวมตัวกันเป็นหัวกะโหลกมากมายลอยล้อมลาด ลาดรอบตัวเขา รัศมีพลังซ่า ช่างแข็งแกร่งเสียจนไม่มีใครกล้าประมาทฝีมือของเขาเลย ข้าเกรงว่าฝีมือท่านจะยังไม่เข้าขั้น หลินต้งหัวเราะเบาๆ คลื่นสีทองห่อหุ้มอยู่รอบร่างคนอย่างเขา เรื่องสงครามน้ำลายก็ไม่อ่อนข้อให้ใครหรอก ฮ่าฮ่า หลายปีเหลือเกินที่ไม่มีใครกล้าปากดีต่อหน้าข้า โบราณว่าทารกไม่เกรงกลัวเจ้าป่า ทว่าข้าก็ไม่ใช่คนใจดีหรอกนะ ในเมื่อเจ้าไม่ยอมรับความจริง เจ้าก็ต้องจ่ายบทเรียนด้วยความตาย เฉาเจิ้นหัวเราะร่วน ไอสังหารข้นคลั่กกระจายออกมาพร้อมกับเสียงหัวเราะ ได้ยินที่เฉาเจิ้นพูดออกมา หลินต้งก็ทำเสียงขึ้นจมูก เขาเลิกสนใจต่อปากต่อคำกับศัตรู สองมือกำหมัดเข้าหากัน คลื่นสีทองขยายไปทั่วท้องฟ้า กลายเป็นแผ่นทองคำขนาดมหึมา ฉับพลันหลินต้งก็ขว้างแผ่นทองคำเข้าใส่หัวของเฉาเจิ้นอย่างรุนแรง ไอ้หนูข้าจะทำให้เจ้าสำนึกผิดกับคำพูดโอหังของเจ้า ยืนมองแผ่นทองคำที่พุ่งออกมา เฉาเจิ้นก็หัวเราะเสียงเย็น ทว่าไม่มีท่าทีจะหลบหลีก แขนของเขาเปล่งแสงโลหิตประกายทองกำหมัดตรงปล่อยเข้าใส่แผ่นทองคำที่พุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว เสียงโลหะกระทบกันดังไปทั่วฟ้า กระแสลมคลั่งกระจายออกไปรอบๆแผ่นทองคำถูกชกจนลอยออกไปด้วยหมัดเดียวของเฉาเจิ้น ดูเหมือนว่าขุมพลังอีกครึ่งก้าวจะเข้าสู่ขั้นฮวาจะเหนือชั้นกว่าขั้นชี่ระยะปลายหลายขุมเลยทีเดียว ไอ้หนูข้าจะให้แกได้ลิ้มรสฝ่ามือสังหาร ชกแผ่นทองคำเสร็จ เฉาเจิ้นก็ทะยานตัวออกมาอย่างรวดเร็ว เขาโผล่พรวดมาที่ด้านหน้าของหลินต้งราวกับภูตผี ท่อนแขนส่องประกายโลหิตกะโหลกสีโลหิตลอยรอบอยู่รอบๆก็ส่งเสียงโหยหวนรวมตัวกันบนหมัด ฉับพลันก็ลำแสงโลหิตกระจายไปทั่วท้องฟ้าก่อนจะกระหน่ำใส่หลินต้งอย่างไม่ยั้ง คลื่นพลังกะโหลกพวกนี้แปลกมาก เมื่อพวกมันปะทะร่างศัตรูก็จะส่งเสียงกรีดร้องแหลมๆโหยหวน นี้ส่งผลต่อสภาวะจิตใจทำให้ฝั่งตรงข้ามไม่มีสมาธิที่จะต่อสู้กับเจ้าของวิชาได้ เป็นวิชาที่น่าประหลาดจริงๆ ทว่าจะทำให้ข้าเสียสติเป็นเรื่องยากนะ เมื่อได้ยินเสียงกรีดร้องน่าขนลุก หลินต้งก็ถอยหลังไปพริบตาสายธารพลังจิตก็หลั่งไหลออกมา ลูกเพลิงพลังจิตก็ตัวต่อขึ้นเบื้องหน้าเขาทันที หายไปซะ คลื่นพลังเพลิงจิตปรากฏขึ้น หลินต้งวางวาดหมัดพลังหยวนสยบตะวันปะทุขึ้นจากร่าง พวกมันบีบอัดตัวกลายเป็นหมัดยักษ์หลายหมัดอยู่เบื้องหน้า ฉับพลันลูกเพลิงพลังจิตก็แล่นเข้าไปเคลือบอยู่บนหมัด คลื่นพลังรวมตันของหลินต้งชกเข้ากับแขนของโลหิตของเฉาเจิ้นอย่างรุนแรง แรงปะทะที่รุนแรงจากฝีมือของเพลิงพลังจิตทำเอากะโหลกสีโลหิตสลายไปอย่างรวดเร็ว ตอนนี้เหลือเพียงคลื่นพลังหยวนจากแขนโลหิตปะทะเข้ากับหมัดยักษ์ที่พุ่งเข้าไป ดี แกแน่มากที่ใช้พลังจิตกับพลังหยวนทำลายหมัดโลหิตของข้าได้ พอเห็นหลินต้งตอบโต้การโจมตีของเขาได้อย่างทัดเทียม เฉาเจิ้นก็มีท่าทีอึ้งไป ทว่ายังไงซะเขาก็เป็นจอมยุทธที่กำลังจะบรรลุขั้นฮวา เขาขยับร่างเล็กน้อย คลื่นพลังหยวนเข้มข้นระเบิดออกมาจากร่าง เป่าพายุหมัดที่มีพลังจิตห่อหุ้มออกไป ซัดพลังหมัดของหลินต้งซะกระเด็น เฉาเจิ้นก็ก้าวเท้าออกไปข้างหน้า เขางุ้มนิ้วมือเป็นกรงเล็บ พลังหยวนสีโลหิตก่อตัวขึ้นที่ปลายเล็บ รูปร่างเหมือนดาบ ฉับพลันก็ปักเข้าไปที่จุดตายบนร่างของหลินต้ง ทว่าหลินต้งที่ปะทะกันซึ่งซึ่งหน้ากับการโจมตีของเฉาเจิ้น ร่างของเขาก็วูบวาวราวกับอัญมณีใส มิหนำซ้ำยังขยายขนาดใหญ่เข้าปลุกเร้าพลังหยวนร่างสยบหยก และวานรประสานกายถึงขีดขีดสุด ความแข็งแกร่งก้าวกระโดดไปมากกว่าจอมยุทธขุมพลังเดียวกัน ทำให้เขาสามารถตอบโต้เฉาเจิ้นได้อย่างสบาย บนท้องฟ้าการดวลเดือดระหว่างสองจอมยุทธทำให้เกิดประกายไฟแล่น คลื่นกระแทกระเบิดออกติดต่อกันอยู่หลายครั้ง ผู้คนต่างจับจ้องไปที่ทั้งคู่อย่างไม่วางตา เพราะทุกคนรู้ว่าทั้งสองกำลังสู้กันอย่างเอาเป็นเอาตาย ฉะนั้นใครที่เผลอเปิดช่องว่างแม้แต่เพียงเสี้ยวเดียวก็ จะหมายถึงชีวิตที่จะคงจะดับมอดลงอย่างไม่ต้องสงสัย หลินต้งแม้จะอยู่ในขุมพลังเจ้าขั้นชี่ระยะต้น ทว่าฝีมือของเขาสามารถต่อกรกับเฉาเจิ้นที่อีกครึ่งขั้นครึ่งก้าวจะบรรลุขั้นฮวาได้อย่างสูสี นี่เป็นการต่อสู้ที่น่าทึ่งจริงๆ ใช่ ทว่าถึงเขาจะมีพลังหยวนที่แข็งแกร่ง แต่ก็ยังเทียบกับเฉาเจิ้นไม่ได้ ถ้าปล่อยให้การต่อสู้ยืดเยื้อร่างกายของเขาจะต้องล้าไปก่อนแน่ อย่างไรซะ เฉาเจิ้นก็เป็นจอมยุทธ์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วภูมิภาคต้าหวาง วันนี้ต้องมาเจอจอมยุทธ์รุ่นลูกรุ่นหลานท้าทายเช่นนี้ ซ้ำยังประมือได้อย่างสูสี เป็นภาพที่น่าหาได้ดูได้ยากอย่างยิ่ง การห้ำหั่นเดือดพล่านกลางท้องฟ้า ทำให้คนยืนดูอ้าปาก ค้าง แต่ก็ยังมีคนตาไวสามารถจับกลุ่มวิจารณ์การประลองนี้อยู่ได้เช่นกัน เสียงวิจารณ์ค่อยๆจางหายไป ฉับพลันเสียงระเบิดก็ทะลุขึ้นท้องฟ้า คนมุงเห็นร่างของหลินต้งถอยไปข้างหลังหลายสิบก้าว ก่อนจะตั้งตัวยืนนิ่ง สุดท้ายเมื่อเปรียบเทียบด้านพลังหยวนแล้ว ความแข็งแกร่งของเฉาเจิ้นก็ยังเหนือกว่าหลินต้งอีกหลายขุม แกเก่งใช้ได้ที่สามารถคู่สู้กับข้าได้นานขนาดนี้ แต่ถ้ามีฝีมือแค่นี้ไม่เกินสิบกระบวนท่าชีวิตของแกก็หาไม่แน่ เฉาเจิ้นจ้องมองหลินต้งเขม็ง แม้ว่าเขาจะถือไพ่เหนือกว่า ทว่าสีหน้าก็ยังไม่ลดละแววโหดเหี้ยม อย่างไงซะ ในสายตาของเขาหลินต้งก็ยังเป็นแค่จอมยุทธหนุ่ม คนรุ่นใหม่ที่ปากยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมเท่านั้น ฮ่าฮ่า สุดยอดจริงๆ มันมาก เฉาเจิ้นกำลังยืนเคร่ง หลินต้งกลับหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง กระบวนท่าเมื่อครู่ของพวกเขาราวกับสายฟ้าฟาดเข้าใส่กัน ตัวเขาแทบเอาชีวิตไม่รอด แต่ก็น่าตื่นเต้นยิ่งนัก การประลองยุทธแบบนี้เป็นสิ่งที่เขาโหยหามาตลอดการเดินทาง ขุมพลังอีกครึ่งก้าวบรรลุขั้นฮวา ร้ายกาจนัก แต่ดูเหมือนว่าแกจะมีพลังเท่านี้สินะ หลินต้งย่างก้าวออกมาข้างหน้าทีละก้าว คลื่นพลังหยวนในร่างกายปะทุขึ้นอีกครั้ง ท้องฟ้ามืดลงกระทันหัน พลังหยวนรอบๆกายสั่นไหวอย่างรุนแรง เมื่อเห็นหลินต้งสามารถเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศรอบๆตัวได้ เฉาเจิ้นถึงกับหน้าเปลี่ยนสีด้วยความตกใจ ท่านลุงเจิ้นระวังตัว ไอ้เจ้านั่นกำลังจะใช้วิทยายุทธขั้นป้ายฮวาแล้ว ที่ยืนดูอยู่ไม่ไกลเถิงเหลยเปิดปากตะโกนเตือน เคล็ดลับวิชาขั้นป้ายฮวางั้นเหรอ ได้ยินเสียงเตือน ดวงตาของเฉาเจิ้นก็แข็งก้าว ไม่นานเขาก็หลุดหัวเราะออกไป ถึงมันจะฝึกวิชาขั้นป้ายฮวาได้แล้ว ก็ยังไงเล่า ไอ้เวรเอ้ย วันนี้ข้าจะทำให้เจ้ารู้ว่า ถึงแกจะสำเร็จยอดวิชา ทว่าต่อหน้าจอมยุทธที่แท้จริง แกก็ไม่สามารถเทียบชั้นได้หรอก ถ้าแก ถ้างั้นแกก็พิสูจน์คำพูดด้วยการแลกกระบวนท่ากันดีกว่าไหม หลินต้งหัวเราะเบาๆ คลื่นหยวนพวยพุ่งออกมาจากร่าง กำจายไปทั่วเส้นขอบฟ้า พายุเมฆก่อตัวขึ้นทันที มองเห็นริ้วพลังหยวนแล่นพล่านไปมาอย่างบ้าคลั่ง ฉับพลันหลินต้งก็แผดเสียงเย็นยะเยือกที่เต็มไปด้วยไอสังหารดังก้องไปทั่วเมือง ดัชนีกักฟ้าแห่งต้าหวาง ดัชนี ผลักฟ้าดิน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี ที่สามร้อยสี่นะครับ ก็ สำหรับ อี พี หน้าจะมาตอนไหนก็ติดตามด้วยนะครับ สำหรับตอนนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ